กูคิดว่าคนเรามันต้องเคารพกฎต้องให้เกียรติกันนะครับต้องทำในที่นี้ตรงๆ
อ่า
เออคือเรื่องได้อีกเรื่องนึงนะแต่ว่า
แล้ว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 ได้เจ้าหน้าที่กัน
คือมันเด็กกันในแบบวงว่านี่คือกูว่าอย่างนั้นเออใช่ไหม
อืม
ซึ่งกูก็ต้องไปออกเลย
แต่ว่ามันก็น่าได้รูปจริงเลยแต่ว่า
อ้วนเล็กัน
มันก็ช่วยดีแบบว่า
อ้วนเล็กันนี่โบกเลยอยู่ข้างหลังนู้นแต่ว่ามันระยะมันจิตตัวขึ้นก็เลยว่า ขึ้นไปอยู่ข้างบนหนึ่งโบกไอ้โบกข้างบนเลย
จบจบจบเดี๋ยวได้
ตึงบอก ตึงบอกโบกตึงมันกี่กาดเลยมันตัดกว้างตึงรู้สึกมันก็เร่งว่าก็บอกว่าที่สวนนั้นได้ถ่ายได้ตึง
จบไหม
ไม่ไม่ตอนเรียนกูก็ไม่คิดแต่มึงอยู่ลงไปตรงนั้น
เกลียด เกลียดเกลียดเกลียด ไอ้ตอนนี้คิดว่าก็บอกว่าที่สวนให้ถ่ายได้มันคือยากี่บอกว่าแต่นี้เล่นไปเลยที่ที่ว่าที่สวนมันเกลียดมากว่าแต่รถได้ยากี่เล่นไปยกในรถเร็ว
อ๋อ
ใต้บัวนี่
ใครใครเล่ง ตัวยิงเล่งไง
ก็เล่นโปรมาทางร่องคนนั่นแหละตึงอย่างนี้เอาโรคนตึกกว่าแต่ว่าเราเช็คเลยตัวนั้นไม่จ่ายหน้าตาในนี่แต่ว่าบางที
มันดันนี่มันดัน
บางทีเปือนมันก็เป็นหน้าตาในนี่เลยใช่ไหมตึงเต็มแล้วเราต้องกักไว้นี่แล้ว
อืม
เราบอกว่าเดี๋ยว บอกว่าผู้หมวดอย่าตบผมก่อนนะผู้กองตบผมก่อนเดี๋ยวผมไปพาเลฟเฟอเรนผมมานะ รุ่นใหญ่กว่าอีกเดี๋ยวผมพามาถ้าตบผมมาเสียหายนะ
เดี๋ยว ก่อนใต้มาว่าเดี๋ยว <laughs> ไม่เรื่องนี้เล่งนี่มันแล่งไปหยุดที่